สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูผัดเปรี้ยวหวานปลาทอดครับ เป็นเมนูกับข้าวไทยๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สีสันหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวอมหวานนะครับ จาก สับปะรดนะครับ แล้วก็มีความหอมจากพริกเหลืองพริกแดงนะครับ เมนูนี้คลุกข้าวอร่อยมากๆเลยนะครับ ทานกับปลาทอดกรอบๆนะครับ เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ครับ 1 ลูกหั่นเป็นเต๋าครับ ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศ 1 ลูกครับ หั่นผ่าซีกนะครับ แตงกวา 1 ลูกหั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ ต่อไปพริกหยวกนะครับ สีเหลืองสีแดงนะครับ หั่นเป็นเต๋าประมาณอย่างละครึ่งลูกครับ สับปะรดหั่นเป็นชิ้นประมาณครึ่งลูกครับ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะครับ ต่อไปซอสมะเขือเทศ 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมสับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของปลาทอดนะครับ จะเป็นปลาดอลลี่หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ ประมาณ 300 กรัมครับ แป้งทอดกรอบ 50 กรัม แป้งข้าวเจ้า 50 กรัม น้ำเปล่า 125 มิลลิลิตรครับ น้ำเปล่านี้เป็นน้ำเย็นจัดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราผสมแป้งก่อนนะครับ เราใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แล้วก็น้ำเปล่าเย็นจัดนะครับ 125 มิลลิลิตรนะครับ เราจะค่อยๆเติมไปทีละน้อยนะครับ เติมแล้วก็คนแป้งไปเรื่อยๆนะครับ แป้งมันจะได้ละลายแล้วก็ เข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราใช้ทั้งหมด 125 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นเราก็นำปลาลงไปชุบแป้งเลยนะครับ คลุกเนื้อปลากับแป้งให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันเยอะสักนิดนึงนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็นำเนื้อปลาลงไปทอดได้เลยครับ เวลาทอดนะครับ เรายังไม่ต้องไปเขี่ยปลานะครับ รอให้ด้านนึงเนี่ยเหลืองก่อนแล้วเราค่อยๆแซะขึ้นมันจะง่ายนะครับ แล้วเนื้อปลาก็จะไม่เละด้วยนะครับ ถ้าเนื้อปลาติดกันนี้ยังไม่ต้องรีบแงะออกนะครับ รอให้เนื้อปลาเนี่ยเหลืองกรอบซะก่อนนะครับ เราแค่ใช้ ทัพพีหรือว่าใช้ครีมกดเบาๆมันก็จะหลุดออกจากกันแล้วนะครับ ทอดเนื้อปลาให้เหลืองกรอบทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้ได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเรานำกระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่หอมหัวใหญ่ แตงกวา มะเขือเทศ พริกเหลือง พริกแดง เอาลงไปผัดก่อนได้เลยนะครับ เวลาผัดนะครับ เราเติมน้ำเปล่าลงไปสักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ ผักนี้จะได้สุกง่ายๆนะครับ จากนั้นปรุงรสครับ ใส่ซอสมะเขือเทศครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนผักเนี่ยเริ่มสุกนะครับ พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่ สับปะรดลงไปครับ ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนผักทุกอย่างสุกนะครับ จะสังเกตว่าน้ำผักเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็สีเนี่ยจะเข้มข้นมากเลยนะครับ จากนั้นเราใส่ต้นหอมหั่นเป็นท่อนเป็นอย่างสุดท้ายครับ ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ วิธีการเสิร์ฟนะครับ เราก็นำปลาทอดใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ราดด้วย ซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ด้านบนแบบนี้นะครับ เวลาทานนะครับ เราก็จะทานร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยมันจะมีความกรอบนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้ราดทิ้งไว้นะครับ ปลามันก็จะไม่กรอบนะครับ ก็จะไม่อร่อยนะครับ เวลาทานเราทานตอนร้อนๆตอนปลากรอบๆนี้จะอร่อยมากเลยนะครับ ปลาทอดกับซอสเปรี้ยวหวานเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ ตัดกับความกรอบของเนื้อปลานะครับ แล้วก็มีความหอมของพริกเหลืองพริกแดงนะครับ คลุกกับข้าวนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะครับ แล้วสีสันหน้าตาก็น่าทานมากๆด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ